ล่าสุดเขาออกมาเป็นน้องคนนี้ค่ะ น้องเปลือกหอย เปลือกหอยแอเรียลเขาเป็นคุชชั่น two in one ค่ะ มาพร้อมกับนี่เลย แป้งค่ะทุกคน ว้าวมากนี่เห็นปะ ส่วนสี ซี ซี หนึ่ง จะได้เป็นแป้งสีสีเท่านั้นนะคะ แอบเสียดายเหมือนกันเนอะเขาน่าจะให้แบบ เห็นปะรอยสิว คือมันไม่ได้กริบตั้งแต่ครั้งแรกที่เราลงนะ คุชชั่นตัวนี้คือตอบโจทย์มาก เพราะว่าเขาทำเนื้อมาแบบบางเบาดีมากนะคะ คือหน้ามันพุ่งแล้วมันแบบลงเป๊ะที่ผิวแล้วมันเบลอผิวดีมากนะเห็นปะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับบิ๊กแล้วนะคะ เจ้าหญิงแห่งวงการคุชชั่น comeback ค่ะ มาในวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวคุชชั่นจากแบรนด์ barenbilss นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าคุชชั่นของแบรนด์เนี้ยบิ๊กรีวิวมาทุกตัวทุกสูตรแล้วนะคะ ตั้งแต่ Original โอ จี ของเขาเลยนะ แล้วก็มาเป็นสูตรที่เขามีการปรับพัฒนาขึ้นมาบิ๊กก็เคยรีวิวไปแล้ว หรือจะเป็นสูตร look dewy ฉ่ำวาวบิ๊กก็เคยรีวิวไปแล้วเหมือนกันนะคะ อันนั้นคือชอบมากรู้สึกว่าอุ๊ยเป็นคุชชั่นฉ่ำที่ทำ performance ได้ดีนะ คนหน้ามันแบบบิ๊กใช้แล้วโอเคไม่ได้หยือเกิน ล่าสุดเขาออกมาเป็นน้องคนนี้ค่ะ น้องเปลือกหอย เปลือกหอยแอเรียลไม่ใช่คุชชั่นธรรมดาทั่วไปนะ รอบนี้barenbilss เขาเล่นใหญ่นิดนึง นอกจาก packaging ที่ดูเวอร์วังเป็นเปลือกหอยแบบนี้แล้ว เขาเป็นคุชชั่น two in one ค่ะ มาพร้อมกับนี่เลย แป้งค่ะทุกคน ว้าวมากนี่เห็นปะ มีคุชชั่นแล้วก็มีแป้งในตัวนะ เดี๋ยวมาดูกันซิว่าคุชชั่น two in one จาก barenbilss นะคะ ใช้แล้วผลลัพธ์จะเป็นยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ก่อน กด Subscribe Channel bbingbig นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆค่ะ ถ้าทำทั้งหมดแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะว่าคุชชั่นเปลือกหอยจาก barenbilss นะคะ ใช้จริงแล้วจะสวยเหมือนแอเรียลไหม อยากจะอยู่กับผู้คนบนดิน ลองได้แค่นี้ วันนี้เราอยู่กับ barenbilss Bloom Vegan Better Me two in one Cushion and Powder น้องคนนี้นะคะเขามีให้เลือกมากถึง สี่ สีเลยนะคะ ราคาล่าสุดที่บิ๊กเช็คใน TikTok Shop นะคะ สี่ร้อยสิบเก้า บาท แต่บิ๊กคิดว่าเดี๋ยวเขาน่าจะมีช่วงการจัดโปรโมชั่นเหลือประมาณ สามร้อย กว่าบาทประมาณนี้นะคะ ซึ่งราคา สามร้อย บาทมาพร้อม packaging ที่แบบเวอร์วังขนาดนี้ แล้วก็มี two in one อีกนะ Cushion and Powder ก็ถือว่าคุ้มนะ ซึ่งถ้าเป็นคุชชั่นสีทั่วไปนะคะ เราจะได้แป้งที่เป็นสีเนื้อแบบนี้นะ ซึ่งซึ่งสีคุชชั่นกับสีแป้งอ่ะจะมีความแบบ matching กัน แต่พิเศษหน่อยนะคะสำหรับสาวผิวอมชมพูนะ ขาวอมชมพูอ่ะ ที่ซื้อเบอร์ ซี ซี หนึ่ง อันนี้เป็น Exclusive เฉพาะสี ซี ซี หนึ่ง เลยนะ จะได้แป้งที่เป็นแบบนี้ค่ะทุกคน แป้งสีสี คือตอนแรกไม่เห็น ad ใช่ไหมคะ มันเป็นแบบคุชชั่น แล้วก็มีแป้งสีสีแบบเนี้ยบิ๊กเข้าใจว่าทุกสีคุชชั่นจะได้แป้งสีสีแบบนี้ แต่เปล่าสรุปแล้ว สามสีทั่วไปได้เป็นสีเนื้อทั่วไป ส่วนสี ซี ซี หนึ่ง จะได้เป็นแป้งสีสีเท่านั้นนะคะ แอบเสียดายเหมือนกันเนอะเขาน่าจะให้แบบทุกสีคุชชั่นเนอะเพราะว่าแป้งตัวเนี้ยบิ๊กใช้แล้วนะ ปัดรวมกันแล้วคือหน้าพุ่งมาก ในมือบิ๊กนะคะมี cushion อยู่ สอง สีนะ คือ ซี ซี หนึ่ง ขาวอมชมพู แล้วก็ แอล ดับเบิลยู สอง นะคะ ขาวอมเหลือง ซึ่งวันนี้บิ๊กก็น่าจะใช้สี แอล ดับเบิลยู สอง แล้วกัน เพราะรู้สึกว่าพอมันลงที่หน้าแล้วมันพอดีผิวมากนะ ซี ซี หนึ่ง อาจจะขาวไปแล้วก็อมชมพูเกินไปเนาะ แต่อยากจะบอกว่าเดี๋ยวจะแอบใช้แป้งของ ซี ซี หนึ่ง ให้ดูนะว่าใช้แล้วหน้ามันพุ่งมันป๊อปแค่ไหน ก่อนจะไปลองใช้จริงนะคะ มาพูดถึงคำเคลมดีกว่าว่าคุชชั่น ทู in วัน จาก barenbilss เขาเคลมเรื่องอะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ เขาเคลมว่าคุชชั่นเขาอ่ะเป็นคุชชั่นที่เนื้อบางเบานะ และแป้งที่ให้มาก็ช่วยคุมมันอีกด้วยค่ะ กันน้ำกันเหงื่อครบจบในตลับเดียว ใครเป็นสายวีแกนนะคะ คุชชั่นแล้วก็แป้งของเขาก็เป็นสูตรวีแกนด้วยนะคะ และที่สำคัญมีค่าสารกันแดดทั้งแป้งแล้วก็คุชชั่นเลยนะ คุชชั่นค่าสารกันแดดอยู่ที่ เอส พี เอฟ สามสิบห้า พี เอ สามบวกค่ะ ส่วนแป้งนะคะ ค่าสารกันแดดอยู่ที่ เอส พี เอฟ ยี่สิบ พี เอ สามบวก การปกปิดของคุชชั่นตัวนี้นะคะ จะเป็น medium to high coverage นะ ก็คือปกปิดตั้งแต่ปานกลางถึงแบบเกือบสูง buildable ได้ เขาเคลมการติดทนที่ สามสิบหก ชั่วโมงเลยนะคะ finish ที่ได้จากคุชชั่นก็จะเป็นแบบ finish แบบกึ่ง matte ลงไปที่หน้าแล้วนะคะ ก็จะหน้านวลเนียนเหมือนมีฟิลเตอร์คำเคลมคร่าวๆก็มีประมาณนี้นะคะ ไม่รอช้ามาลองเช็คจริงกันเลยว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงค่ะ ขยับเข้ามาใกล้ๆนะคะ จะได้เห็นการปกปิด texture บนหน้านะ ซึ่งช่วงที่ผ่านมาสิวบิ๊กบุกหนักมาก สิวแบบเยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นพวกรอยสิวแล้วนะคะ ก็มาดูการปกปิดของน้องเขานะว่าจะเป็นยังไง คืออยากจะให้ดูว่าพับเขาอะค่ะ เป็นแบบ two in one นะ ด้านหนึ่งอะจะเป็นเนื้อกำมะหยี่แบบนี้นะคะ ไว้สำหรับลงแป้งได้นะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นพับคุชชั่นทั่วไป ซึ่งบิ๊กรู้สึกว่ามันก็ดูเก๋นะ เป็น two in one พับใช่ปะ แต่ว่าพอใช้จริงแล้วอ่ะ มันแอบมีความแบบกองแกง แล้วก็พับแอบบางไปหน่อยนะ อ่ะค่ะ ไม่เป็นการเสียเวลามาลองใช้จริงกันเลย สีที่บิ๊กใช้คือ แอล ดับเบิลยู สอง นะคะ กดไปบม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  นี่ ปาดไปเลยที่หน้า นี่ ตบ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 เกลี่ยๆ คือใครที่ชอบความบางเบาสบายผิวอะไรอย่างเงี้ย คุชชั่นตัวนี้คือตอบโจทย์มาก เพราะว่าเขาทำเนื้อมาแบบบางเบาดีมากนะคะ แล้วการปกปิดล่ะจะเป็นยังไง เพราะว่ามันดูบางเบาใช่ปะอ่ะ ดูการปกปิดนะคะ เห็นไหมรอยสิว อ่ะ เห็นปะรอยสิว คือมันไม่ได้กริบตั้งแต่ครั้งแรกที่เราลงนะ คือถ้าครั้งแรกที่เราลงอ่ะ มันจะได้การปกปิดประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะ ก็ถ้าใครรู้สึกว่าอุ๊ยอยากได้การปกปิดเพิ่มก็บิวเพิ่มได้ หรือจะสะดวกเป็นคอนซีลเลอร์ก็ได้นะ คือถามว่าการปกปิดมันขี้เหร่ไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้น แต่อาจจะไม่ใช่คุชชั่นที่แบบปกปิดตึ๊บที่สุดนะ การเบลอผิวต่างก็ทำได้ดีนะ เห็นปะเนี่ย มันเบลอผิวสวยมาก finish ก็คือดีไม่ matte แห้ง เนี่ยอาจจะยังเห็นแบบรอยบ้างนิดๆหน่อยๆนะ แต่บิ๊กก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร ลงไปแล้วครึ่งหน้านะคะ before and after เนี่ยเป็นงานผิวธรรมชาติมาก ผิวสวยเหมือนเจ้าหญิง mermaid เลย เพราะว่านางเงือกเขาจะแต่งหน้าเยอะก็ไม่ได้นะ เขาต้องดำผุดดำว่ายอ่ะ ถ้าแต่งหน้าเยอะมันหลุดมันหยือนี่ลำบากเลยนะ แต่คุชชั่นตัวนี้เขาบอกว่ากันน้ำกันเหงื่อเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะเหมาะมากกับแอเรียลเพราะว่าถ้ากันน้ำกันเหงื่อจริงอะดำผุดดำว่ายในมหาสมุทรในทะเลก็ไม่หวั่นไม่กลัวหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวมาลงข้างนึงกันเนาะข้างนี้ก็ประมาณนี้ไม่ไม่ได้ลงอะไรเยอะแล้วแหละ อีกข้างหนึ่งเห็นไหม คือเนื้อมันบางดีมาก ซึบผิวเลยแหละ จริงๆนึกว่าสีสีที่เขามีก็ยังแอบไม่ค่อยลดเท่าไหร่ เพราะรู้สึกว่า คือมันไม่มีโทนเหลืองที่ขาวกว่านี้คือถ้าขยับไปขาวกว่านี้มันจะเป็นโทนกลางแล้วก็โทนชมพูเลยนะคะ อืม อยากให้มีสีแบบ แอล ดับเบิลยู หนึ่ง ได้ไหม ไม่แน่ใจ อนาคตถ้าขายดีอาจจะมี แต่คุชชั่นรุ่นแรกๆของเขาอ่ะคือสีเยอะฉ่ำมาก เจ็ดแปดสีเลยมั้ง อืม แต่หลังๆมาก็ ลดไปตาม ยอดขายเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่คุชชั่นตัวนี้บิ๊กชอบนะ อันนี้ไม่ได้อวยหรืออะไรนะ บิ๊กชอบเพราะว่ามันดูบางเบาอ่ะ มันดูเป็นธรรมชาติ มันดูไม่หนาไม่โบกอ่ะ ถ้าบิวก็ได้การปกปิดอยู่นะ อาจจะไม่ได้ full coverage งานสร้างผิวใหม่มาก แต่ก็ให้ผิวที่สวยเป็นธรรมชาติเนี่ยเห็นไหม ไม่ได้แย่เลย ต่อไปเนี่ยบิ๊กจะหัดลงคุชชั่นหรือว่าลงรองพื้นงานผิวที่แบบว่าลงไม่เยอะแหละ เพราะก็เห็นคอมเมนต์เพื่อนๆนะคะว่าโอ๊ยบิ๊กอาจจะลงเยอะไปหรือเปล่า มันก็เลยเกิดอาการหน้าหยือหน้าแบบหย่าได้ง่ายอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะน้อมรับแล้วก็ปรับปรุงการลงงานผิวของตัวเองนะ แต่ก็ไม่ได้อยากจะมาแก้ตัวนะ คือ ส่วนมากอะบิ๊กก็ลงเยอะประมาณนี้แหละ ตัวไหนที่มันเลิศนะมันก็จะไม่ไม่หยือ แต่ถ้าตัวไหนมันมันอาจจะไม่ได้ดีที่สุดหรือเข้ากับหน้าเราที่สุดนะมันก็อาจจะเกิดปัญหาได้ เออ แต่ต่อไปเดี๋ยวจะลงน้อยลงแหละ ซึ่งเนี่ยแหละเริ่มจากคลิปนี้เลยคือ ไม่ลงเยอะลงเบาๆเนี่ยเห็นปะ นี่ ผิวโอเคนะ ผิวสวยนะ เพื่อนๆว่าว่าอย่างไรได้อยู่นะ แอบอยากลง ซี ซี หนึ่ง กลางหน้าได้ไหม ได้เพราะเราเป็นเจ้าของช่องแล้วเราก็มีอยู่แล้ว แต่อันนี้พูดกันตามตรงนะบิ๊กรู้สึกว่าตลับ แอล ดับเบิลยู สอง ของบิ๊กที่มีอยู่อะ เนื้อคุชชั่นดูบางๆเบาๆอะเมื่อเทียบกับ ซี ซี หนึ่ง อันนี้คือเนื้อล้นทะลักเนื้อจุกมาก แต่ ไม่แน่ใจว่า ใส่มาให้กันเท่ากันหรือเปล่า คุชชั่นคุณพี่ใส่มาให้หนูเท่ากันไหมทำไมสองตลับปริมาณคุชชั่นมันดูไม่เท่ากัน อันนึงดูแห้งเหือดเหมือนถูกใช้มาแล้ว อีกอันนึงดู ล้นทะลักจุกๆแน่นๆเลย ลง ซี ซี หนึ่ง ไปก็ประมาณนี้ แกเอาจริงคุชชั่นผิวสวยดีนะ คือผิวดีเลยแหละเนี่ยเห็นปะ คือผิวดีเป็นธรรมชาติไม่หนาไม่โบก คือชอบนะ เนี่ยหน้าสวยเลย เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับคุชชั่นbarenbilss ผิวสวยนะทุกคนเนี่ยดูสิ เป็นงานผิวธรรมชาติ งานผิวแบบสาว mermaid นะเจ้าหญิง mermaid เนาะ ก็เป็นประมาณนี้เนี่ย ให้ดูแบบใกล้ๆ เป็นอย่าง ว่าบาปผิวสวย เนาะเดี๋ยวขอไปลงครีม blush แล้วเดี๋ยวกลับมาลงแป้งกันนะคะ เดี๋ยวกลับมาแป๊บหนึ่ง ไปลงครีม blush มาแล้วนะคะ ของคาเกะสีลิ้นจี่นะเผื่อคนอยากรู้ว่าลงของอะไร แล้วก็ไปแอบปาดแป้งมาให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะ อันนี้เป็นแป้งของ ซี ซี หนึ่ง นะบิ๊กปัดปัดวนๆจะได้สีประมาณนี้คือ สีมันจะมีความแบบพุ่งๆอ่ะออร่ามาก ส่วนสีของ แอล ดับเบิลยู สอง ก็ประมาณนี้นะคะ แอบมีความใกล้เคียงกับคุชชั่นนะ วันนี้ก็อย่างที่บอกว่าเราจะใช้ของ ซี ซี หนึ่ง หรือ barenbilss ทำแป้งตัวนี้แยกขายไหมบิ๊กว่ามันเลิศดีนะ มันน่าพุ่งดีอะดู ดู เดี๋ยวลงให้ดู คือหน้ามันพุ่งแล้วมันแบบลงไปที่ผิวแล้วมันเบลอผิวดีมากนะเห็นปะ ด้านที่ลงแล้วกับด้านที่ยังไม่ลงอะคือ มันวาวอะ อืมลงให้ดูครึ่งหน้าก่อนเลย ว่ามันเป็นอย่าง เนี่ย ว่ามันเป็นอย่าง มันสวย มันเลิศ มันปัง มันควรจะมีขายแยกไหม หรือ ทุกคนควรได้ใช้ไหมสิ่งเนี้ย คือมันเป็นสิ่งที่ดีอ่ะ เออ คุณพี่จะมา อุบอุบอิบให้แค่ ซี ซี หนึ่ง ได้อย่างไร เพราะว่าเนี่ยลงไปแล้วมันสวยมาก นี่ หน้ามันพุ่งมันดูนวลดูเนียนเลย ถามว่าแป้งสีธรรมดา มันช่วยเบลอผิวแล้วก็ทำให้หน้าเนียนไหม ก็ช่วยเบลอผิวแล้วก็ทำให้หน้าเนียนได้เหมือนกัน แต่พอสีมันพอดีหน้าไง สีมันพอดีหน้ามันก็จะไม่ได้เอฟเฟกต์ของความแบบความพุ่งอ่ะ เออ เห็นปะเนี่ยมันได้เอฟเฟกต์ของความพุ่งไปอีกอ่ะ มันทำให้หน้าเราดูแบบ ดูเต็มขึ้น ดูแบบ มีมิติอ่ะ นี่นะ ผิวสวยประมาณนี้เลย เดี๋ยว bbingbig ขอตัวไปแต่งหน้าส่วนที่เหลือก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาดู finish look กันค่ะ กลับมาแล้วค่ะ finish look เป็นประมาณนี้เลย เป็นไงบ้างแก ผิวสวยมากเนี่ยเห็นปะ สวยฉ่ำโบ๊ะสุดๆเลย อยากให้หน้าสวยแบบนี้ตลอดทั้งวัน อยากเป็นเจ้าหญิงแอเรียลแบบนี้ทั้งวันนะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะ แล้วก็คอมเมนต์มาเนาะ นี่ แต่ท้ายวันจะเป็นยังไงก็มาลุ้นกันนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา แปดโมงหกนาที เดี๋ยวกลับมาเจอกันตอนเย็นอีก สิบ ชั่วโมงข้างหน้าค่ะ เดี๋ยวถ่ายอัปเดตให้ดูเรื่อยๆด้วยนะว่าหน้านี้จากคุชชั่น barenbilss ตัวใหม่ที่เป็น two in one Cushion and Powder อะผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะคะ กลับมาแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีนะคะ ผ่านไปแล้ว สิบ ชั่วโมงค่ะ กับคุชชั่นตัวใหม่ล่าสุดจาก barenbilss นะคะ น้องตลับหอยแอเรียลตัวนี้นะคะ คุชชั่น ทู in วัน นะ cushion and powder ผลลัพธ์ สิบ ชั่วโมง กับคนหน้ามันแบบบิ๊กเป็นแบบนี้เลย คือความมันเยอะไปไหมแม่ อยากให้คุมมันกว่านี้นะ เพราะว่าเนี่ยมันก็แอบฉ่ำอยู่นะ เนี่ยเห็นปะ แอบฉ่ำไปอยู่ แล้วก็ เออ พอความมันมันออกมาค่ะ บริเวณหน้าแก้มที่บิ๊กมีรูขุมขนน่ะ เหมือนมันเป็นเน้นรูขุมขนทำให้ผิวมันดูแบบ ดูเป็นแบบนี้อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าซับหน้าไปแล้วอ่ะ มันจะแบบ หายไปไหมนะ แต่จุดหนึ่งที่บิ๊กรู้สึกว่าแอบว้าวก็คือว่า ตรงที่บิ๊กชอบหน้าบ้วนคุชชั่นน่ะ หน้าหยือหน้าหยา ตัวนี้ไม่เป็นนะ เห็นปะ คือมันแทบจะไม่มีเลยอ่ะ เออ แต่มาตกมาตายตรงเนี่ยรูขุมขนหน้าแก้มของดิฉันค่ะ ที่แบบว่า หุยชัดไปไหมแม่ เออ เนาะ มา วันนี้ก็ไม่ได้มีการเจอความร้อนหรือว่าเหงื่อเท่าไหร่นะ เดี๋ยวจะมาทดสอบการกันเหงื่อจำลองด้วย ด้วยฟ็อกซี่ แต่ว่าตอนนี้ขอซับหน้าด้วยทิชชู่ดูก่อนว่าจะมีหลุดมากน้อยแค่ไหนนะคะ ซับหน้าด้วยทิชชู่ไปแล้วนะคะ หน้าก็กลับมา matte สวยนะ เออ ผิวมันดูสวยขึ้นนะคะ นี่ แต่ว่าจุดที่เป็นรูขุมขนก็ยังยังแอบมีอยู่นะ ยังแอบเห็นอยู่ว่า เออ มันเป็นเน้นรูขุมขน คือตอนที่ลงไปตอนเช้าอ่ะ มันไม่เป็นนะ มันจะมาเป็นช่วงที่แบบหน้าเรามีความมันออกมานะคะ แบบ เจ็ด แปด เก้า สิบ ชั่วโมงอะไรเงี้ย คือเริ่มเห็นชัดเลยว่าเนี่ย มัน มันเป็นเน้นรูขุมขนนะ ความมันมันแบบ มันทำให้ผิวเราดูแย่อะ เออ คือถ้าคุณพี่คุมมันโอเค มันจะไม่เป็นแบบนี้ เออ เห็นนะ แล้วก็อันนี้สภาพผิวโดยรวม สอบผ่านนะ ไม่มีส่วนไหนที่หลุดเป็นพิเศษ ถือว่าโอเคเลย อืม และมีหลุดติดทิชชู่เท่านี้นะคะ ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ก็ตามความมันที่มันมีออกมาเนาะ อ่ะ ไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาทดสอบการกันน้ำจำลองนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะ เพราะตัวนี้เขาเคลมเรื่องการกันน้ำกันเหงื่อด้วย มาค่ะ อย่างแรกเลยคือน้ำเกาะน้ำไหลเป็นเม็ดๆแบบนี้คือกันน้ำเบื้องต้นสอบผ่านนะคะนี่ ไม่แบบฉีดน้ำไปแล้ว น้ำไม่ไปละลายคุชชั่นให้มันแบบ หลุดออกมานะ ไม่เป็น ลองถูดูซิว่าจะเป็นอย่าง หลุดไหม เหมือนจะไม่หลุดนะ ขอส่องกระจกนิดนึง เอานิ้วถูก็ไม่หลุดนะคะ ปริมาณคุชชั่นยังแบบ ยังดีอยู่อะ เออ ไม่ได้เลือน นี่ไม่หลุด อ่ะ มาซับหน้าด้วยทิชชู่กัน ซับหน้าด้วยทูไปก็มีหลุดตรงแบบเนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นสี คุชชั่นหรือว่าเป็นสี contour นะ อ่ะขอส่องกระจกหน่อย น่าจะเป็นสี contour นะคะ เพราะว่าคุชชั่นบนหน้ามันไม่ได้หลุดนะ เออ อ่ะจุดอื่นบ้าง นี่ จุดอื่นอย่างหน้าผากก็ไม่มีหลุดนะ อ่ะอย่างคางก็ไม่มีหลุดเนี่ยเห็นปะ เออ ถือว่ากันน้ำสอบผ่านนะ ใครที่เหงื่อออกเยอะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้เอาอยู่ แต่ คนหน้ามันอาจจะยัง โอเคค่ะ มาสรุปการใช้งานกันดีกว่านะคะสำหรับคุชชั่นตัวใหม่จาก barenbilss นะคะ cushion and powder เป็น two in one แต่ละจุดมีให้คะแนนยังไงบ้างค่ะหนึ่งนะคะ ในส่วนการปกปิดตัวเนี้ยเขาก็มาพร้อมคอนเซปต์ที่เป็นคุชชั่นบางเบาเผยผิวเนอะเหมือนผิวดีเป็นแบบนางเงือกผิวดีอะ่ะ ซึ่งการปกปิดก็อาจจะไม่ได้เป็นตัวที่ตึบมากจึ้งมาก ถ้าต้องการความจึ้งความตึบอ่ะต้องไปตัวรุ่นพี่ของเขานะคะ แต่ถ้าใครชอบงานผิวๆใสๆเป็นธรรมะนะ ตัวนี้คือตอบโจทย์มากเลย ให้การปกปิด medium เกือบ full coverage นะคะ ปกปิดได้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ภาพรวมการปกปิดบีขอให้คะแนนอยู่ที่ เก้าจุดสองห้า เต็ม สิบ ค่ะ สอง ในส่วนความบางเบานะคะ เมื่อการปกปิดน้อยก็มาพร้อมความบางเบาสบายผิวกลืนผิวมากๆเลย คือเท่าที่เพื่อนๆเห็นบิ๊กลงตอนเช้านะ มันดูกลืนผิวแล้วมันดูบางมาก คือตบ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 ไปอ่ะเหมือนไม่ได้ลงคุชชั่นเลยเพราะว่าเนื้อเขาบางเบาจริงนะคะ คือความบางเบาเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย คือต้องยกให้เลยสำหรับน้องคนนี้ เผยผิวแบบสาวน้อยแอเรียล คะแนนความบางเบาเอาไป สิบ เต็ม สิบ ค่ะ สาม ในส่วนความติดทนนะคะ นี่ภาพรวมผ่านไปแล้ว สิบ ชั่วโมงนะคะ ไม่มีส่วนไหนที่หลุดเป็นพิเศษ แต่ตอนซับหน้าซับเอาความมันออกอ่ะก็อาจจะมีหลุดออกมาค่อนข้างเยอะนะ แต่บนหน้าก็ไม่ได้มีคุชชั่นที่มันแหว่งมันหายนะ ภาพรวมไม่ว่าติดทนสอบผ่านเลย ก็เลยจะขอให้คะแนนการติดทนอยู่ที่ สิบ เต็ม สิบ ไม่ขอหักค่ะ ข้อ สี่ ในส่วนการควบคุมความมันเป็นจุดที่รู้สึกว่าเฮ้ยเขาน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะ เพราะว่าก็มีทั้งคุชชั่นมีทั้งแป้งที่เป็นแบบ finish matte เสริมทับด้วยแป้งเข้าไปอีกอ่ะ อยากจะให้มันคุมมันกว่านี้ แต่คนหน้ามันแบบบิ๊กใช้แล้วก็มีความมันอย่างที่เห็นนะคะ ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ดังนั้นถ้าใครอยากจะใช้เอยใดอ่ะอาจจะต้องหา primer คุมมันเข้ามาช่วยสำหรับคนผิวมันนะ แต่บิ๊กว่าใครที่ผิวผสมผิวแห้งอะไรเงี้ยคือใช้ได้เลยนะ ในส่วนการคุมมันบิ๊กขอให้คะแนนอยู่ที่ แปดจุดเจ็ดห้า เต็ม สิบ ค่ะ ข้อ ห้า ข้อสุดท้ายในส่วนความผิวสวย เอาจริงไหมตอนแรกตอนเช้าที่ลงไปบนหน้าคือผิวสวยมาก คือมันผิวสวยเบลอผิวดีตั้งแต่ลงด้วยคุชชั่นแล้วนะคะ ดูเป็นธรรมชาติแบบกลืนผิวสุดๆเลย finish ก็ดีเป็น matte ที่ถูกต้องไม่แห้งเกิน เซตแป้งไปด้วยแป้งที่เขาให้อ่ะก็เป็นแป้งที่ช่วยในการเบลอผิวแล้วก็เซตผิวได้ดีนะคะ ให้ผิวสวยเช่นกัน คือลงแป้งไปแล้วไม่ได้ดูว่ามัน เป็นแป้งเกินอะไม่ได้ดู matte เกินนะคะ แต่พอตลอดทั้งวันนะ คนหน้ามันแบบบิ๊กแล้วก็มีรูขุมขนหน้าแก้มอีกอะมันแอบยังไม่ค่อยรอดเท่าไหร่ ยังให้ความผิวสวยที่ไม่ได้จึ้งใจขนาดนั้น แต่เขาก็มีจุดดีนะ คือตัวเนี้ยเหมือนเนื้อเขาบางเบา แล้วบิ๊กก็ลง layer ที่มันแบบไม่ได้ตึบมากอะกลับกลายเป็นว่าตัวเนี้ยแทบจะไม่หยืดเลยนะคะ แต่น้องเขาไปเน้นรูขุมขนหน้าแก้มเมื่อผ่านไปแล้วแบบ เจ็ด แปด เก้า ชั่วโมง สิบ ชั่วโมงอะไรอย่างนี้เนาะ มันก็คือเป็นแบบรักพี่เสียดายน้องดีจุดนี้จุดนี้ยังไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ภาพรวมความผิวสวยบิ๊กก็เลยขอให้คะแนนอยู่ที่ แปดจุดเจ็ดห้า เต็ม สิบ ค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับคุชชั่น barenbilss ตัวใหม่นะคะ ที่ packaging มีความฮาหรูฮาหรามาก มา ทู in วัน ก็คือมีทั้งแป้งและคุชชั่นบิ๊กว่าภาพรวมสอบผ่านนะ เพราะว่า หนึ่ง เนื้อคุชชั่นเขาก็ทำมาได้ดีนะคะ บางเบาให้การปกปิดที่ดูเป็นธรรมชาติ ซึบผิวกลืนผิว เบลอผิวได้ค่อนข้างดี แต่ถ้าใครหน้ามันบิ๊กว่าอาจจะยังไม่เหมาะนะ อาจจะต้องข้ามน้องไปก่อน หรือถ้าอยากซื้อมาใช้จริง เพราะว่า packaging มันน่ารักมากอ่ะ ต้องมี primer คุมมันเข้าช่วยนะคะ แล้วก็ซับหน้าระหว่างวันอะไรเงี้ยอาจจะได้ผิวที่ดูแบบเป็นแบบเนี้ยดูผิวดีมากขึ้นเนาะส่วนใครผิวผสมผิวแห้งไม่ได้มีปัญหารูขุมขนเยอะแบบบิ๊กนะ ตัวนี้คือจัดเลยเพราะว่าให้ผิวที่สวยและ packaging ก็ดีที่สำคัญคือมาแบบ ทู in วัน นะคะ วันที่ ยี่สิบห้า นี้ที่วางขายวันแรกใน Shopee อ่ะบิ๊กว่าต้องมีโปรโมชั่นแน่นอน น่าจะเหลือประมาณ สามร้อย กว่าบาทนะ ตามสไตล์barenbilss อยู่แล้วเขาจะแบบราคาประมาณนี้ไม่ได้หนีห่างไปเลย คือแค่ packaging ก็กินขาดแล้วป้ากับราคาเท่านี้ แล้วมาพร้อมกับ ทู in วัน อีกมีทั้งแป้ง มีทั้ง cushion ในตัวนะคะ ใครสนใจไปตามตามกันได้ YouTube Shopping บิ๊กปักตะกร้ามาให้แล้วนะคะ แล้วก็ใน description เดี๋ยวบิ๊กหาลิงก์จาก Lazada มาแปะมาให้ค่ะ วันนี้บิ๊กต้องลาไปแล้วนะคะ อยากให้บิ๊กรีวิว beauty item ไหนอีกทำคอนเทนต์อะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนวันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย